มันจะโดนหรือเปล่าครับ โอ้จริงด้วยครับจริงด้วยจริงด้วย มาแล้วครับโอ้ โอ้สองแต้มครับ โอเคสวัสดีตอนเช้าครับ ก็วันนี้เรามียามเผือกครับ ยามเบ็ดเผือก เบ็ดเผือกนี่จะยามเช้าเย็นนะครับ ก็หาเหยื่อ เหยื่อวันนี้มีอันนี้ครับ ตะขบครับ แล้วก็ไส้เดือน ไปลองดูครับ เปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆ โอเคครับไป ไปลุ้นกันเลย หาเหยื่อกันนะครับ หาเหยื่อไปใส่เบ็ด เบ็ดปลาใหญ่ โอ้ตายแล้วหนึ่ง มีตัวไหม โอ้สองแต้มครับ โอเคเลยครับ ผมจะให้ดูอะไรครับ ตัวยังใหญ่ เดี๋ยวสักครู่ วางรอบก่อนเดี๋ยวเขาตกใจ นี่ครับ คางคก ใหญ่มากเลยครับ โอ้ย มาจากไหนเนี่ยแล้วอยู่แม่น้ำโขงเลยนะครับ อยู่น้ำโขงเลย มาเที่ยวก่อนเนี่ยโอเคครับ แกะปลากัน น้ำแห้งเยอะครับ ไปลุ้นกัน จะมีตัวไหมครับ อืม มีตัวดึงไหมโอ้ร่อนครับนี่ครับ มากเลยครับ สงสัยจะเหี่ยววันนี้ เส้นที่สองครับ เกาะเรือเกาะเรือ เงียบครับ ไม่ดึงมือเลย มาแล้วครับ ตัวแรกนึกว่าไม่โดนครับเห็นนิ่งๆ ใกล้ๆเลยนะครับ เงียบมากครับ แค่ครับแค่ไอ้แค่น้อย แค่เนี้ย ครับผม มันจะโดนหรือเปล่าครับ โอ้จริงด้วยครับจริงด้วยจริงด้วย มาแล้วครับโอ้แค่อีกแล้วครับ แค่นี้อีกแล้ว แค่นี้แค่นี้ สองแต้มครับ ชุบ เฮ้ยครับ เฮ้ยครับ ได้พี่แค่สองตัวนะครับหมดแล้ว เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนเบ็ดเหยื่อปลาใหญ่กันครับ อันนี้เป็นปูครับ เดี๋ยวเปลี่ยน